วิดีโอนี้เราใช้ AI นำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อการศึกษาและเผยแพร่ความรู้
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นุ่นเห็นเด็กคนหนึ่งอายุน่าจะราวๆ8 ขวบ ไม่ยอมทานข้าว แต่เลือกที่จะกินขนมหวาน และตอนนั้นก็นึกขึ้นได้ว่ารสนิยมของเด็กยุคนี้กำลังเปลี่ยนไปจากเดิม ถ้าคุณเป็นพ่อแม่หรือคุณปู่คุณยายที่เคยรู้สึกผิดหวัง เวลาทำกับข้าวให้หลาน แต่เขากลับไม่ยอมกิน หรือเคยสงสัยว่าทำไมเด็กสมัยนี้ถึงชอบกินแต่ขนมจนไม่อยากกินข้าว สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้อาจจะทำให้คุณตกใจ เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเด็กดื้อหรือพ่อแม่เลี้ยงไม่เป็นนะคะ แต่ระบบรสชาติของเด็กกำลังถูกตั้งค่าใหม่ โดยที่เราไม่รู้ตัว จนทำให้รสชาติธรรมชาติ กลายเป็นสิ่งที่ไม่อร่อยโดยสัญชาตญาณ วันนี้ช่องสูงวัยใกล้หมอ เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับผู้สูงวัยโดยตรง แต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับลูกหลานของเรา นั่นคือเรื่องของลิ้นค่ะ นุ่นขอเชิญลุงหมอมาโกโตะมาอธิบายให้เราฟังว่าทำไมลิ้นของเด็กถึงกลายเป็นสมองส่วนแรกที่ถูกจับ และเราจะช่วยลูกหลานได้อย่างไร ลุงหมอคะ เมื่อกี้ที่นุ่นเล่าเรื่องเด็กเลือกกินขนมแทนข้าว จริง ๆ แล้วมันมีสาเหตุเบื้องลึกซ่อนอยู่ไหมคะ
คำถามดีมากเลยคุณนุ่น ผมอยากให้คุณลองนึกภาพดูนะว่าลิ้นของเราไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อที่อยู่ในปาก แต่มันคือเซ็นเซอร์ตัวแรกที่เชื่อมตรงไปยังสมอง ผ่านระบบที่เรียกว่า gustatory cortex หรือศูนย์ประมวลผลรสชาติ เวลาเด็กกินอะไรเข้าไป ข้อมูลรสชาติจะส่งตรงไปที่สมองภายใน 0.5 วินาที แล้วสมองจะตัดสินใจทันทีว่าอร่อยหรือไม่อร่อย โดยอิงจากฐานข้อมูลรสชาติที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่เด็ก ที่น่าสนใจคือช่วงอายุ 2-8 ปี เป็นช่วงโปรแกรมลิ้นที่สำคัญที่สุด งานวิจัยพบว่าเด็กต้องได้ลิ้มลองรสชาติใหม่อย่างน้อย 8-15 ครั้ง สมองถึงจะบันทึกว่ารสชาตินั้นเป็นอาหารที่ปลอดภัย แต่ถ้าในช่วงนี้เด็กได้รับแต่รสชาติที่ถูกออกแบบมาให้จัดจ้าน เหมือนอย่างเช่น พวกขนมหวานที่หวานกว่าผลไม้จริง 10 เท่า สมองจะตั้งมาตรฐานความอร่อยไว้สูงมาก จนรสชาติธรรมชาติอย่างแครอทหวานๆอาจกลายเป็นจืดในการรับรู้ของเขา
โห นี่เหมือนกับว่าเราไม่ได้แค่ป้อนอาหาร แต่เราแอบตั้งค่าระบบรับรู้ของลูกด้วยใช่ไหมคะ และถ้าคิดแบบนี้เด็กที่กินขนมจัดๆมาตลอด พอเจออาหารธรรมชาติ สมองเขาก็จะส่งสัญญาณว่าไม่อร่อยโดยอัตโนมัติ เพราะมันต่ำกว่ามาตรฐานที่ถูกตั้งไว้ใช่ไหมคะ และที่สำคัญคือช่วง 2-8 ปีนี่เป็นช่วงที่พ่อแม่ส่วนใหญ่มักจะยอมให้ลูกกินขนมเยอะ เพราะคิดว่าเด็กๆกินขนมหน่อยไม่เป็นไร แต่จริงๆ แล้วนี่คือช่วงที่สำคัญที่สุดในการสร้างรสนิยมที่ดีต่อสุขภาพ
ใช่เลยครับ และผมอยากถามคุณนุ่นกับผู้ฟังว่า ถ้าเราเห็นลูกหลานกินข้าวน้อยลง แต่กินขนมเยอะขึ้น เราจะคิดว่าเป็นเพราะอะไร เด็กดื้อหรือว่าสมองเขากำลังถูกโปรแกรมให้ต้องการแต่ความสุขแบบง่ายๆ
ตอนนี้นุ่นเริ่มเข้าใจแล้วค่ะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของความดื้อแต่เป็นเรื่องของการที่สมองถูกฝึกให้คาดหวังความสุขแบบทันทีจากอาหาร ผู้ฟังหลายคนคงเริ่มกังวลเหมือนกับนุ่นนะคะ ว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงกับลูกหลานที่เริ่มติดขนมไปแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะขอเล่าให้ฟังว่า อุตสาหกรรมอาหารใช้เทคนิคอะไรในการจับจิตใจลิ้นของเด็กๆ
ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ที่กำลังกังวลเรื่องลูกไม่กินผัก อย่าพลาดส่วนต่อไปนะคะ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราผลิตคอนเทนต์ดีๆกันด้วยนะคะ ลุงหมอคะ พอเข้าใจเรื่องระบบรสชาติแล้ว นุ่นก็อยากรู้ว่า อุตสาหกรรมอาหารเขาใช้เทคนิคอะไรกันแน่ ที่ทำให้เด็กๆติดขนมขนาดนี้คะ
สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้อาจจะทำให้คุณตกใจนะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการออกแบบที่ฉลาดมาก ในโลกของอุตสาหกรรมอาหารมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Bliss Point หรือจุดสุขสม คือการผสมผสานระหว่างน้ำตาล เกลือ และไขมัน ในอัตราส่วนที่ทำให้สมองหลั่งสารโดปามีน หรือฮอร์โมนแห่งความสุขมากที่สุด ลองนึกภาพดูนะ เมื่อเด็กกินขนมชิ้นหนึ่ง สมองจะได้รับสัญญาณความสุขที่แรงกว่าการกินผลไม้จริง 8-10 เท่า งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆ พบว่าการตอบสนองของสมองต่อ Bliss Point นี้ คล้ายคลึงกับการตอบสนองต่อสารเสพติดเบาๆ และที่ฉลาดที่สุดคือ พวกเขาออกแบบให้ขนมแต่ละชิ้นมี sensory specific satiety หรือความอิ่มเฉพาะรสต่ำมาก หมายความว่าแม้จะกินไปแล้วหลายชิ้น สมองก็ยังไม่รู้สึกเบื่อ ยังอยากกินต่อไป
โอ้โห นี่มันเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาออกแบบความติดเลยนะคะ แต่ลุงหมอ เรื่องที่ว่าสมองเด็กตอบสนองเหมือนสารเสพติดนี่หมายความว่ายังไงคะ
ขออธิบายแบบนี้นะครับ การศึกษาพบว่าเมื่อเด็กได้รับ Bliss Point แล้ว สมองจะเริ่มต้องการปริมาณที่มากขึ้น เพื่อให้ได้ความสุขในระดับเดิม เหมือนคนที่ดื่มกาแฟ เริ่มต้นแก้วเดียวก็พอ แต่ทีหลังต้อง2แก้ว 3 แก้ว ถึงจะรู้สึกตื่นสำหรับเด็กยิ่งกินขนมที่มี Bliss Point บ่อยขึ้น สมองก็จะปรับเกณฑ์ความอร่อยให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดรสชาติธรรมชาติที่ซับซ้อนและสมดุลอย่างผลไม้จริง ก็จะกลายเป็นของน่าเบื่อในสายตาเขา
แบบนี้นี่เอง คือสาเหตุที่ทำให้เด็กบางคนกินส้มแล้วบอกว่าเปรี้ยว แต่กินลูกอมได้ไม่เบื่อใช่ไหมคะ เพราะลูกอมมันหวานกว่าส้มจริงเป็น10เท่า
ใช่เลยครับ และผมอยากถามคุณนุ่นกับคนฟังว่า ถ้าเราเห็นลูกหลานกินข้าวน้อยลง แต่กินขนมเยอะขึ้น เราจะคิดว่าเป็นเพราะอะไร เด็กดื้อหรือว่าสมองเขากำลังถูกโปรแกรมให้ต้องการแต่ความสุขแบบง่ายๆ
ตอนนี้นุ่นเริ่มเข้าใจแล้วค่ะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของความดื้อแต่เป็นเรื่องของการที่สมองถูกฝึกให้คาดหวังความสุขแบบทันที และที่น่ากลัวคือ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ลูกหลานเราจะกินอาหารหลักไม่ครบถ้วน เพราะท้องอิ่มขนมไปแล้ว ส่งผลให้การดูดซึมสารอาหารสำคัญ อย่างโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุลดลง เพราะพื้นที่ในท้องถูกขนมเปล่าประโยชน์เข้าไปแทนที่
คุณนุ่นพูดถูกครับ และสิ่งที่น่าห่วงที่สุดคือ การสูญเสียความสามารถในการรับรู้รสชาติธรรมชาตินี้ มันไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องการกินเท่านั้น แต่จะมีผลกระทบระยะยาวที่ตามมา ซึ่งมีสัญญาณเตือนหลายอย่างที่พ่อแม่มักจะมองข้ามไป แล้วเราจะมาดูกันต่อว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติ จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่
พอฟังมาถึงตรงนี้นุ่นก็เริ่มกังวลแล้วนะคะ แต่หลายคนที่นุ่นรู้จักมักจะบอกว่า ปล่อยไว้เถอะเดี๋ยวลูกก็โตขึ้นแล้วจะเปลี่ยนเอง จริง ๆ แล้วเป็นยังไงคะ
นี่คือจุดที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจให้ชัดเจนเลยครับ เพราะความเชื่อนี้อาจจะเป็นอันตรายมากกว่าที่เราคิด ความจริงแล้ว สิ่งที่เราเรียกว่าชินกับรสชาติใหม่ มันไม่ใช่การยอมรับแบบธรรมชาติ แต่เป็น neuroprogramming หรือการเขียนโปรแกรมสมองใหม่ การศึกษาจากสถาบันต่างๆ พบว่าเด็กที่บริโภค UPF หรืออาหารแปรรูปบ่อย จะต้องใช้เวลานานกว่าเด็กปกติถึง 3-5 เท่า ในการยอมรับรสชาติธรรมชาติ และที่น่ากลัวที่สุดคือ หลังจากอายุ 12 ปี ความสามารถของสมองในการปรับเปลี่ยนรสนิยม หรือที่เรียกว่า neuroplasticity จะลดลงอย่างมาก หมายความว่ายิ่งเรารอนาน ยิ่งแก้ไขยาก ลองคิดดูนะคุณนุ่น ขณะที่เรากำลังรอให้ลูกชินกับผัก ทุกวันที่ผ่านไป สมองของเขากำลังถูกเขียนทับด้วยโปรแกรมใหม่ที่บอกว่า ความหวานจัด ความเค็มจัด ความมันจัด คือสิ่งที่ปกติ และรสชาติที่ไม่จัดจ้าน คือสิ่งที่น่าเบื่อ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยหลายแห่งพบว่าเด็กที่กิน UPF เป็นประจำ จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วน reward system ของสมอง คล้ายกับคนที่มีปัญหาการเสพติด พวกเขาต้องการสิ่งกระตุ้นที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้รู้สึกพอใจ
โอ้ยนี่หมายความว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการรอให้ลูกเรียนรู้ จริง ๆ แล้วเราปล่อยให้สมองลูกถูกโปรแกรมในทิศทางที่ผิดไปเรื่อยๆงั้นเหรอคะ
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ส่งผลแค่รสนิยม แต่ยังส่งผลต่อพฤติกรรมการกินโดยรวม เด็กจะเริ่มมีปัญหาในการควบคุมปริมาณอาหาร เพราะสมองไม่สามารถรับรู้สัญญาณความอิ่มได้ชัดเจน เมื่อกินอาหารที่ไม่มี Bliss Point
ลุงหมอคะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกหลานเราเริ่มมีปัญหาแล้ว มีสัญญาณเตือนอะไรบ้างที่พ่อแม่ควรสังเกตไหมคะ
คำถามดีมากเลย มีสัญญาณหลายอย่างที่พ่อแม่มักจะมองข้าม เช่น เด็กเริ่มกินอาหารมื้อหลักน้อยลง แต่ขอขนมบ่อยขึ้น หรือเริ่มบ่นว่าอาหารที่บ้านจืด แต่กินขนมที่หวานมากได้โดยไม่รู้สึกเลี่ยน อีกอย่างคือเด็กจะเริ่มมีอารมณ์แปรปรวนเมื่อไม่ได้กินขนม เหมือนอาการถอนยาเบาๆ และที่สำคัญคือเด็กจะเริ่มปฏิเสธอาหารที่เคยกินได้ เช่น ผลไม้หรือผักที่เคยยอมกิน จะเริ่มบอกว่าไม่อร่อย ทั้งที่ก่อนหน้านี้กินได้ปกติ
แสดงว่านี่คือสัญญาณที่หลายครอบครัวอาจจะเจอกันอยู่เลยนะคะ และที่น่ากลัวคือเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติของการโตขึ้น แต่จริงๆ แล้วมันคือการที่ระบบรสชาติของลูกกำลังถูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี ผู้ฟังหลายคนคงเริ่มตกใจเหมือนกับนุ่นแล้วนะคะ ว่าถ้าเป็นแบบนี้จริง แล้วเราจะทำยังไงกันดี ยังมีทางแก้ไขไหมคะลุงหมอ
คุณนุ่นไม่ต้องกังวลไป เพราะข่าวดีคือ สมองยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราใช้วิธีที่ถูกต้องและเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ผมจะมาบอกวิธีการที่เรียกว่า Taste Reset Protocol หรือการ Reset รสชาติที่สามารถช่วยลูกหลานเรากลับมารู้จักรสชาติธรรมชาติได้อีกครั้ง
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกตกใจ อย่าปิดคลิปนะคะ เพราะลุงหมอจะบอกวิธีการรีเซ็ตรสชาติที่ยังไม่สาย และที่สำคัญคือทำได้จริง ไม่ยุ่งยาก และได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อลูกหลานของเราด้วยค่ะ ลุงหมอคะ นุ่นเชื่อว่าผู้ฟังหลายคนคงกังวลว่า ถ้าลูกหลานเราเริ่มมีอาการแบบที่ลุงหมอบอกแล้ว เราจะช่วยเขาได้ยังไงคะ การรีเซ็ตรสชาตินี่ทำยังไงกันแน่
ไม่ต้องกังวลครับ และผมมีข่าวดีมาบอก คือสมองของเด็กยังมีความยืดหยุ่นสูงมาก ถึงแม้จะถูกโปรแกรมมาผิดๆ แต่เราสามารถโปรแกรมใหม่ได้ ถ้าใช้วิธีที่ถูกต้อง การรีเซ็ตรสชาตินี้อิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความสามารถของสมองในการปรับเปลี่ยนตัวเอง การศึกษาพบว่าใช้เวลาประมาณ 21 วัน สมองจะเริ่มปรับ reward system ใหม่ได้ ขั้นตอนแรกคือการลดความเข้มข้นของรสชาติลงทีละนิด ไม่ใช่หยุดทันที เพราะถ้าเราตัดขนมออกไปเลย เด็กจะรู้สึกเหมือนถูกลงโทษและจะต่อต้าน แต่เราจะใช้วิธีลดทีละขั้น เช่น สัปดาห์แรกลดขนมลง 30%แล้วเพิ่มผลไม้หวานๆ อย่างกล้วยหอม หรือส้มโอหวานเข้าไปแทน สัปดาห์ที่ 2 ลดขนมอีก 30%แล้วเพิ่มผักหวานๆ อย่างแครอทหรือข้าวโพดหวาน สัปดาห์ที่ 3 เริ่มให้ลิ้มลองผักที่มีรสชาติซับซ้อนขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ Family Meal Strategy หรือกลยุทธ์การกินพร้อมกัน เด็กจะเลียนแบบพฤติกรรมการกินของผู้ใหญ่โดยธรรมชาติ ถ้าเราแสดงให้เห็นว่าเราเพลิดเพลินกับการกินผัก เด็กจะค่อยๆสนใจตาม อีกเทคนิคหนึ่งคือ sensory exposure หรือการให้สัมผัสกับรสชาติใหม่ซ้ำๆ โดยไม่บังคับให้กิน แค่ให้ลิ้มลอง แตะหรือดมก็พอ สมองจะค่อยๆ คุ้นเคยและยอมรับ
โอ้ นี่คือการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยเลี้ยงลูกจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่การบังคับหรือต่อรอง แต่ลุงหมอคะ ถ้าระหว่างที่เรากำลังรีเซ็ตรสชาติอยู่ แล้วลูกงอแงหรือดื้อ เราจะจัดการยังไงดีคะ
ปัญหานี้มีทางแก้ครับ เพราะนี่คือจุดที่พ่อแม่ส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้ ความจริงคือการงอแงในช่วงแรกเป็นเรื่องปกติ เพราะสมองกำลังต้องการสิ่งกระตุ้นที่เคยชิน เหมือนคนเลิกบุหรี่ที่จะหงุดหงิดในช่วงแรก เทคนิคคือเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และใช้การให้กำลังใจเชิงบวกแทนที่จะลงโทษ เช่น ถ้าลูกลองกินผักได้แม้จะไม่กิน เราก็ชมว่าเก่งมาก และที่สำคัญคือเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ถ้าเราเองยังกินขนมจุบจิบอยู่ แล้วไปห้ามลูกมันจะไม่มีประสิทธิภาพ
ลุงหมอพูดถูกมากเลยค่ะ และนุ่นอยากรู้ว่าถ้าเราทำตามวิธีนี้แล้ว เราจะเห็นผลลัพธ์เมื่อไหร่คะ
โดยทั่วไปในสัปดาห์แรกเราจะเห็นว่าเด็กเริ่มไม่เรียกร้องขนมบ่อยเหมือนเดิม สัปดาห์ที่ 2 จะเริ่มยอมลิ้มลองอาหารใหม่ไม่ต่อต้านมาก และภายใน 3 สัปดาห์จะเริ่มเห็นว่าเด็กกินผลไม้หรือผักได้โดยไม่บ่น แต่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ การศึกษาพบว่าเด็กที่ผ่านการรีเซ็ตรสชาติสำเร็จ ไม่เพียงแต่กินได้หลากหลายขึ้น แต่ยังมีสมาธิดีขึ้น นอนหลับสนิทขึ้น และที่สำคัญคือมีความสุขกับการกินอาหารมากขึ้น เพราะได้สัมผัสกับรสชาติที่ซับซ้อนและน่าสนใจ
ว้าว นี่คือการให้ของขวัญที่ดีที่สุดแก่ลูกหลานเราจริง ๆ นะคะ การที่เขาจะได้รู้จักและเพลิดเพลินกับรสชาติธรรมชาติตลอดชีวิต และที่สำคัญคือยังไม่สายเลย ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้
ใช่แล้วคุณนุ่น ผมอยากฝากไปถึงทุกครอบครัวที่ฟังอยู่ว่า การรีเซ็ตรสชาติไม่ใช่การลงโทษลูก แต่เป็นการมอบอนาคตที่สุขภาพดีให้กับเขา และจำไว้ว่าทุกวันที่เราลังเล คือทุกวันที่สมองลูกกำลังถูกโปรแกรมในทิศทางที่ผิด เริ่มต้นวันนี้ยังไม่สายครับ
วันนี้ลุงหมอได้เปิดมุมมองใหม่ให้เราได้เข้าใจว่า ลิ้นของลูกหลานเราไม่ได้เป็นแค่อวัยวะรับรส แต่เป็นสมองส่วนแรกที่กำลังถูกตั้งโปรแกรมทุกวัน และที่สำคัญคือ เรายังมีโอกาสแก้ไขได้ด้วยการรีเซ็ตรสชาติ
ขอบคุณคุณนุ่นที่ให้โอกาสผมได้แชร์เรื่องสำคัญนี้ครับ ผมหวังว่าทุกครอบครัวที่ฟังจะได้เริ่มสังเกตลูกหลานตัวเองมากขึ้น และเริ่มต้นการรีเซ็ตรสชาติตั้งแต่วันนี้
สรุปง่ายๆให้ผู้ฟังนะคะ เด็กไม่ได้ดื้อ แต่สมองเขากำลังถูกโปรแกรมให้ต้องการความจัดจ้านของรสชาติ การรอให้เขาชินเองคือการปล่อยให้ปัญหาแย่ลง แต่เราสามารถช่วยได้ด้วยการรีเซ็ตรสชาติแบบค่อยเป็นค่อยไป ใน 21 วัน ลูกหลานเราจะได้กลับมารู้จักความอร่อยแบบธรรมชาติอีกครั้ง ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมองลูกหลานในแง่ใหม่ กดแชร์ให้พ่อแม่คนอื่นๆ ได้ดูด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใกล้หมอ เพื่อเทคนิคการเลี้ยงลูกที่น่าสนใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ